สวัสดีเพื่อนๆครับ ทุกอย่างในวันนี้ก็เป็นไปตามแผนนะครับ ทั้ง Bitcoin และก็ Altcoin เอง Bitcoin เนี่ยนะครับก็ขึ้นมาตามเป้าที่ผมได้พูดไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ การขึ้นมาเคลียร์ ซี เอ็ม อี Gap นั่นเองนะครับ ก็ในภาพระยะสั้นเองนะครับระมัดระวังถึงการอ่อนแรง เนื่องจากตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น supply zone ที่สำคัญมากๆนะครับฉะนั้นแล้วการทดสอบหรือ throwback อีกครั้งหนึ่งสะสมพลังเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมจะมองโอกาสที่ Bitcoin จะยังไปต่อได้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังแบบเรียลไทม์อีกทีหนึ่งในฝั่งของ Altcoin เพื่อนๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่าปรับตัวขึ้นมาได้ดีพอสมควร เนื่องจากว่าเม็ดเงินใน crypto เนี่ยนะครับมาไหลเข้าสู่ Altcoin ก็เลยทำให้ Altcoin เนี่ยนะครับมี performance ที่ดีกว่า Bitcoin ในช่วงนี้ครับ ซึ่งล่าสุดในตอนนี้ครับก็ทำให้พอร์ตของผมกับเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยนะครับโตมากกว่า หนึ่งเอ็กซ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจกับเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะวางแผนเทรดไปเมื่อวานสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับขณะที่เงินเฟ้อเย็นลงเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าแรงหนุนครั้งนี้ครับจะทำให้เอาคอยดีดตัวได้มากแค่ไหนเหรียญไหนที่มีโอกาสที่จะไปต่อเราฟังคลิปนี้ให้ดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กันยายนและผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับการที่ตลาด crypto กลับมาคึกคักในวันนี้ครับ Bitcoin ก็ break out Altcoin ก็เข้าสู่ช่วง peak เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า Altcoin เส้น Index นะครับมีการเกณฑ์ขึ้นมาที่ เจ็ดสิบแปด นะครับก็อยู่ในโซนที่ peak ซึ่งสถิติในคลิปเมื่อวานผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า จนถึง หนึ่ง เดือนโดยประมาณนะครับในค่าเฉลี่ย ซึ่งถ้านานหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ สอง เดือนในการดีดตัวของ Altcoin ต่อจากนี้นะครับก็เห็นได้ว่าเม็ดเงินในโลก crypto ตอนนี้ครับนั่นหมายความว่ามันไหลเข้าสู่ Altcoin นั่นเองนะครับก็นี่เป็น Top Performance ห้าสิบ เหรียญของ Altcoin ที่วิ่งได้ดีมากกว่า Bitcoin นะครับซึ่งผมจะพามาเจาะลึกในฝั่งแผนการเทรดของผมด้วยนะครับและก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้ว่าผมใช้กลยุทธ์อะไรนะครับในการเทรดก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้ในฝั่งของ Grid Bot นะครับอันนี้ก็เป็นพอร์ตของผมเองนะครับที่เป็นพอร์ตเทรด Grid Bot โดยเฉพาะนะครับก็อันนี้บวกมาประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือบวกประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์แล้วก็มี โอ เอ็น ดี โอ นะครับที่ผมบวกมา หนึ่งเอ็กซ์ จากเงินลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ค่อนข้างแฮปปี้พอสมควรเลยนะครับทั้งในฝั่งของ Grid Bot แล้วก็ Margin ด้วยซึ่งในฝั่ง Margin เองนะครับผมก็บวกมาประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างแฮปปี้เลยพอร์ตก็โตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับมากกว่า หนึ่งเอ็กซ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพอร์ตของผมนะครับแล้วก็ในฝั่งของพอร์ตของเพื่อนเองนะครับวันนี้ก็มีการส่งการบ้านกันนะครับเพื่อนๆเห็นได้ว่าเป็น Grid Bot กับ Margin รัวๆเลยนะครับแล้วก็นะครับผมดีใจที่สุดก็คือเพื่อนๆบอกผมว่าวันนี้นะครับ หนึ่งเอ็กซ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการที่พอร์ตเติบโตมาในครั้งนี้ก็ดีใจเพื่อนในกลุ่มทุกคนเลยนะครับทั้งในฝั่งของ Grid Bot เห็นไหมครับเป็น Grid Bot Future นะครับแล้วก็ Grid Bot Future นะครับก็ดีใจด้วยนะครับเพื่อนๆผมฝากทิ้งท้ายแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจเข้ามาใช้ Grid Bot กันดูนะแล้วก็อยากให้ลองนะครับเข้ามาศึกษาความรู้ในกลุ่มของผมนะครับเพราะว่าผมจะมีการอัปเดตในฝั่งของ Altcoin นะครับในแต่ละวันด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่ง Bitcoin อัปเดตผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะได้เจาะลึกแบบเรียลไทม์ทุกวินาทีทุกๆ time frame ผมพูดไม่ผิดนะเพื่อนๆทุกวินาที ทุกๆ time frame จริงๆนะครับอยากให้ลองเข้ามาจอยกันรวมถึงคลาสในการสอนเทรดครับผมมีสอนทุกๆ สัปดาห์และก็การอัปเดตแผนเทรดประจำสัปดาห์กันด้วยนะครับเพียงแค่นะครับเพื่อนๆกดติดต่อแอดมินที่ Discord และกด Open Ticket ตรงนี้นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเองแล้วสอบถามแอดมินได้เลย เช่นสวัสดีครับต้องการเข้ากลุ่มนะครับเพื่อนๆก็ตอบกับแอดมินที่ ticket นี้ได้เลยนะครับเพื่อนในคลิปนี้เนี่ยก็มีสัญญาหลายอย่างที่ผมอยากจะมาเล่าสู่เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับและเอาคอยไหนๆที่จะมีโอกาสไปต่อ หนึ่งถึงสาม เอ็กซ์ มันเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ไปพร้อมๆกันตั้งใจฟังทุกวินาทีให้ดีๆนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันและใครเพิ่งรับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆผมจะอัปเดตทุกวันเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สมัคร member YouTube ครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์มีการอัปเดตแผนเทรด crypto ประจำสัปดาห์เพียงแค่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ครับตกเพียงแค่เดือนละหกร้อยบาทหรือวันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับเป็นค่ากาแฟให้ผมเลยกันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนอีกนะครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายนะครับสามารถเข้ามาจอยได้แบบฟรีๆเพียงแค่สอบถามกติกากับแอดมินที่ห้อง Discord ได้เลยนะครับเพื่อนในวันนี้เรามาอัปเดตในฝั่งของภาวะตลาดกันก่อนเลยกันนะครับมาเริ่มกันที่ ETH กันเลยแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าหลังจากที่ Bitcoin ได้มีการ break out ขึ้นมาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งผมได้บอกไปแล้วนะว่าเมื่อวานนี้นะครับมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลประมาณเจ็ดร้อย million ที่ได้มีการช้อน Bitcoin เพิ่มเติมจากเหล่าสถาบันนะครับซึ่งแล้วก็ล่าสุดเองนะครับในวันที่สิบเอ็ดนะครับก็ได้มีการช้อนเพิ่มเติมอีกเป็นสี่วันติดต่อกันแล้วก็ผมว่านี่เป็นหนึ่งปัจจัยหลักนะครับที่ bitcoin ได้มีการดีดตัวนั่นเองนะครับและก็ในฝั่งของ ethereum ด้วยนะครับก็ได้มีการเริ่มไล่เก็บสามวันติดต่อกันแล้วผมก็ได้อัปเดตแผนเทรด ethereum ไปอยู่เรื่อยๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดโอกาสเลยกันนะครับในฝั่งของภาวะอารมณ์ครับก็เริ่มมีการเก็งขึ้นมาที่ห้าสิบแปดแล้วนะครับใกล้จะเข้าสู่ภาวะความโลภแล้วนะครับก็ยังไงหลังจากนี้เนี่ยเรามาระวังในการเทรดเอาไว้ด้วยนะครับภาวะของความเสี่ยงครับเพื่อนๆก็ยังเข้าสู่จุดพีคอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังคงอยู่ในช่วงที่อาจจะถูกล้างพอร์ตได้ง่ายกว่าปกตินะครับจากเมื่อวานที่หกสิบเอ็ดวันนี้เกณฑ์ขึ้นมาที่หกสิบสองแล้วนะครับเพื่อนๆและก็เพื่อนๆครับในฝั่งของภาพรวมของ crypto เนี่ยนะครับอย่าลืมครับว่าจริงๆแล้วการดีดตัวในช่วงของเดือนนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่ต้องดีดตัวแรงก็ได้นะเพราะว่าในช่วงของ คิว สาม เนี่ย เป็นช่วงที่ crypto ปิดปรับตัวได้แย่ที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วการดีดตัวในวันนี้อาจจะไม่มากมายเท่าไหร่บางคนมองว่านี่เอาคอยพุ่งแล้วหรอนะครับจริงๆแล้วอย่าลืมครับว่าเดือนกันยายนเนี่ยนะครับไม่ใช่เดือนที่ crypto จะปรับตัวได้ดีหรือในช่วง คิว สาม เนี่ยไม่ใช่ช่วงที่ crypto จะปรับตัวได้ดีนะครับแต่ช่วงที่ crypto ทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดก็คือเดือนหน้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วอดทนรอต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบริหารและก็จัดการกับแผนการเทรดด้วยนะครับเพื่อนๆครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลแล้วก็แผนการเทรดในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆครับในฝั่งของ Altcoin เองนะครับล่าสุดตอนนี้ Altcoin Season Index เนี่ยนะครับหรือในช่วงของ Altcoin เนี่ยตอนนี้นะครับมีสัญญาณ Golden Cross เกิดขึ้นนะครับในรอบสี่ปี ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเคยเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับหลังจากเกิด Golden Cross แล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าภาพรวมของ Altcoin มีการปรับตัวไปต่อ โอ้โหเพื่อนๆแทบจะใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะ จะเห็นได้ว่านะครับชัดๆเลยก็คือนะครับมูลค่าจาก สองร้อย billion ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกณฑ์ขึ้นมาที่ สี่ร้อยแปดสิบ billion นะครับฉะนั้นแล้วในช่วงปัจจุบันนี้นะครับจะมีการปรับตัวเหมือนอย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สี่ ปีที่แล้วหรือเปล่า ซึ่งสัญญาณนี้เกิดขึ้นแล้วครับเพื่อนฉะนั้นแล้วอย่าพลาดโอกาสของเอาคอยแล้วกัน แล้วผมเองเป็นสาวกเอาคอยก็จะเชียร์ให้เอาคอยไปต่อนะครับ ที่นี้เพื่อนๆขยับมาต่อที่ในฝั่งของ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin ตรงนี้เนี่ยมองเป็นในฝั่งของ wedge ขนาดใหญ่นะครับ เราอยู่ที่ขอบล่างของ wedge นะครับก็เริ่มมีการเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ขึ้นมาเคลียร์กลับนะครับ ซึ่งโอกาสก็คือในอดีตเนี่ยนะครับมีการขึ้นมาขอบบนของ wedge นะครับฉะนั้นแล้วหมายความว่า Bitcoin เองในวันนี้นะครับหรือต่อจากนี้อาจจะเป็นโอกาสในการดีดตัวเพื่อขึ้นไปทดสอบ high เดิมก็ได้นะครับ เพื่อนๆเรามาอัปเดตในฝั่งของ Bitcoin กันเลยเลยกันนะครับ ในฝั่งของ Bitcoin เองผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าผมบอกว่า Bitcoin จะขึ้นมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ผมย้ำเหมือนเดิมว่าจะต้องขึ้นมานะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับก็เรามาดูในฝั่งของ gap กันบ้างว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็มีการขึ้นมาเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วก็จะมองว่าต่อจากนี้นะครับหาก Bitcoin ยังคงรักษาโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นได้แบบนี้เนี่ยนะครับการ cross กันของ อี เอ็ม เอ เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมจะมองโอกาสว่า Bitcoin จะมีโอกาสในการไปต่อได้ ถ้าเกณฑ์จริงๆที่ผมได้มองเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ราวๆช่วงประมาณใกล้ๆเคียงกับ high เดิมหรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนะครับแต่ในภาพ short term เองนะเพื่อนระมัดระวังในการพักตัวเอาไว้ด้วย หากมีการดีดตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะค้างสัญญาณ bearish divergence ได้แถวๆประมาณช่วง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ราวๆนั้น นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมมองก็คือว่า Bitcoin เนี่ยนะครับอาจจะเป็นการ sideway แล้วลงมา throwback ปกติแบบนี้นะครับก็ run ไปตาม อี เอ็ม เอ ได้เลย หาก Bitcoin ยังไม่ได้ปิดหลุดนะครับ low ล่าสุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ผมจะมองว่า Bitcoin จะเป็นการย่อเพื่อไปต่อทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าทำไมถึงต้อง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ด้วย แถวๆนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นสภาพคล่องโซนด้านล่าง ที่มีประมาณเยอะพอสมควร และผมได้บอกไปแล้วว่า ในฝั่งของภาวะของความเสี่ยงในตอนนี้มันมีสูง ฉะนั้นแล้วอาจจะถูกล้างพอร์ตง่ายหน่อยสำหรับใครที่วางความเสี่ยงไว้ไม่ดี ก็อาจจะถูกล้างพอร์ตไปก่อน แล้ว Bitcoin จะยังไปต่อได้ ฉะนั้นแล้วสรุปง่ายๆก็คือผมจะมองว่า Bitcoin จะเป็นการย่อพักตัวเพื่อไปต่ออยู่ดีนะครับก็ดีใจกับคนที่เข้ามาตามแผนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคเรามาพูดถึงในฝั่งของ altcoin ดีกว่านะครับก็เป็นสิ่งที่ผมโฟกัสเป็นหลักนะครับเนื่องจากตอนนี้เม็ดเงินไปที่ไหนผมสนใจแค่ตรงนั้น อะไรที่ทำให้ผมเติบโตและมั่งคั่งได้ ผมก็สนใจแค่เรื่องนั้นนะครับก็เดี๋ยว Bitcoin เข้าไปช้อนอีกทีนะครับตอนที่มันพักตัวอะไรกันนะครับในฝั่งของ altcoin เองในตอนนี้นะครับภาพรวมเนี่ยมีการ break out ออกมาแล้วในฝั่งของ ascending broadening wedge ซึ่งผมก็ย้ำไปแล้วนะครับว่าในเมื่อของโครงสร้างมันเป็นขาขึ้นการ sideway ของ triangle เนี่ยผมจะมองโอกาสที่จะไปต่อไปก่อน ซึ่งวันนี้ก็ confirm การ break out เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมองโอกาสต่อจากนี้ก็คือ อาจจะมีการลองมา throw back บ้างนะครับเนื่องจาก supply นี้เนี่ยเป็น supply ที่สำคัญมากๆ หาก break ได้ผมจะมองว่าจะเป็นชนวนขาขึ้นครั้งใหญ่ ของ altcoin นะ ผมใช้คำว่าครั้งใหญ่หรือ super bullish ของ altcoin ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่าไม่ต้องรีบก็ได้ให้ sideway สะสมพลังแล้วลุ้นในการไปต่อ เอาเดี๋ยวผมขอเปิดในฝั่งของแผนเทรดก่อนเลยกันนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของบอท grid เห็นไหมครับ ผมอัพไป สอง อย่างทั้งในฝั่ง Dogecoin แล้วก็ โอ เอ็น โอ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมได้มีการ stream กับเพื่อนๆไปนะครับแล้วก็มีการวางแผนเทรดไปในช่วงที่หลังข่าว นะครับเราเข้าไปในช่วงแถวๆหลังจากช่วงนี้นะครับ โอ เอ็น โอ เนี่ยนะครับผมได้บอกเพื่อนๆไปว่าเฮ้ยเพื่อนๆ โอ เอ็น โอ เนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญที่น่าจับตาเนื่องจากมีการ break trend line ออกมาในชุดนี้แหละนะครับเรามาเห็นในช่วง sideway ช่วงนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยครับผมก็ให้เพื่อนๆพักเบรกไปเนาะแล้วก็มีข่าวพอดี หลังจากข่าวครับเพื่อนๆเกิดแท่งเทียนเกิดขึ้นก็คือแท่งทิ้งไส้แท่งนี้ แล้วผมก็บอกเพื่อนๆไปว่า เพื่อนๆแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งที่ผมเฝ้าดูหรือพฤติกรรมแท่งเทียนแบบเนี้ยเป็นพฤติกรรมแท่งเทียนที่ผมเฝ้าดูมาในรอบหลายๆ ปีเลยนะหลายๆ ปีคือมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปอะแล้วผมอะไม่ได้เข้าเทรดเพราะผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยในการกดเทรดมากๆ ซึ่งผมบอกเพื่อนๆไปว่าผมชอบตกรถกับพฤติกรรมของแท่งเทียนแบบนี้ แต่ในรอบนี้ผมบอกเพื่อนๆไปว่าเพื่อนๆ ผมว่าเราต้องลุยแล้วแหละนะครับจากการ sideway ในชุดนี้เราต้องลุยแล้วแหละ เราต้องยอมรับความเสี่ยงแล้วก็ โฟกัสกับเทรนที่โมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่ เราก็เลยได้กดเทรดเข้าไปในช่วงชุดนี้พอดี ซึ่งวันนี้พอร์ตก็บวกขึ้นมาในฝั่งของเฉพาะในฝั่งของการลงทุนของ โอ เอ็น โอ เนี่ยนะครับบวกมามากกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ค่อนข้าง happy แล้ว ผมก็จะมองว่า โอ เอ็น โอ เนี่ยนะครับยังคงมีโอกาสในการไปต่อ ซึ่งจะเบรกสู่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดสองห้า และก็ หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ได้นะครับ ก็ใครที่ไม่มีของก็ไม่แนะนำให้ไปไล่ราคานะครับ ต่อมาที่ Dogecoin นะครับ Dogecoin เป็นหนึ่งเหรียญที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆ เราช้อนกันมาตั้งแต่โซนด้านล่างแล้วนะครับ ทั้ง spot แล้วก็บวกมาแล้ว แล้วก็ในฝั่งของบอท grid margin เองนะผมก็อัปเดตแผนเทรดไป ซึ่งผมจะมองโอกาสว่า Dogecoin มีโอกาสที่จะ break นะครับ ศูนย์จุดสองแปด ตรงนี้ออกไป แค่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับก็จะมองว่าตรงนี้เนี่ยโมเมนตัมเริ่มเป็นฝั่งขาขึ้นแล้ว ผมจะมองเป็นการ sideway เล็กๆน้อย และลุ้นในการไปต่อมานะครับ ศูนย์จุดสามสอง ดอลลาร์จากการ break triangle นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เข้าเทรดทั้งในฝั่งของ grid bot นะครับที่บวกมาประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ แล้วก็ในฝั่งของ Margin ด้วยนะครับที่เราใช้ Dogecoin เนี่ยนะครับมาเป็นสินทรัพย์ในการเทรดเพื่อปั้นพอร์ตให้โตแบบก้าวกระโดดมากกว่าคนที่ถือ spot เฉยๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆไอเดียแบบนี้ผมอัปเดตใน Discord เท่านั้นเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ติดต่อแอดมินที่ห้อง Discord ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับโอเคเรามาอัปเดตเหรียญอื่นกันบ้างนะครับก็จะเป็นในฝั่งเปเป้ที่เราได้คุยกันไปเมื่อวานนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าเปเป้เป็นหนึ่งเหรียญนะครับที่เริ่มมีการ break out แล้วรอเพียงแค่ เอ็ม เอ ซี นะครับที่ปรับตัวขึ้นมาเหนือศูนย์ซึ่งถามถึงว่าเปเป้มีโอกาสที่จะไปต่อถึง หนึ่ง เอ็กซ์ เลยไหมจริงแล้วผมก็ยังมองว่าไม่ได้กล่าวถึงขนาดนั้นก็จะมองโอกาสที่จะไปทดสอบช่วง high เดิมไปก่อนนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับแล้วเหรียญไหนอะไรครับแอดที่มีโอกาสที่จะไปต่อสักประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ กันบ้างลองไปดูเหรียญอื่นกันบ้างอย่างเช่น เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นต้นนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็มีการ break out ออกมาเช่นกัน ซึ่งถ้าเราวัด target จริงๆนะครับโอกาสในการไปต่อ ผมจะมองสักประมาณช่วง high เดิมนะครับหรือถ้า โมเมนตัมมันแรงจริงก็จะมองไปสักประมาณ สามจุดเก้า ดอลลาร์ ซึ่งหากเข้าช่วงปัจจุบันนะนะครับก็จะมีโอกาสไปต่อสักประมาณ สิบแปด จนถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะยังไม่ถึง หนึ่ง เอ็กซ์ อยู่ดี ก็บ้องเองนะครับผมได้บอกไปในหลายคลิปแล้วว่าบ้องเป็นหนึ่งเหรียญที่มี อาร์ ที่ค่อนข้างคุ้มนะครับซึ่งโอกาสของบ้องเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นไปทดสอบ high เดิมได้ตามโครงสร้างของราคา Dow Theory นะครับซึ่งบ้องเนี่ยสมมติเข้ามานะครับก็เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งเหรียญที่อาจจะเติบโตถึง หนึ่ง เอ็กซ์ ได้ อันนี้ก็ไปวางแผนเพิ่มเติมในการแต่ถ้าใครมาเข้าช้าแน่นอนครับมันไม่ถึง หนึ่ง เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็มาต่อที่ ดอท นะครับเป็นหนึ่งเหรียญที่กำลังจะจ่อเบรกแล้วนะครับก็มีการเบรกออกมาชัดเจนแล้วแหละเหลือเพียงแค่การเบรก อี เอ็ม เอ เส้นสุดท้าย ซึ่งผมว่า ดอท เนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญที่มีโอกาสที่จะยังไปต่อได้ ซึ่ง target คร่าวๆนะครับผมจะมองการเบรกไปสู่ประมาณช่วง high เดิมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงประมาณช่วง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับในภาพระยะยาวก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์เนี่ยผมอัปเดตใน Discord นะครับทั้งในฝั่งของแผนเทรด Grid Bot นะครับการอัปเดตกราฟนะครับในฝั่งของ Altcoin Bitcoin เองแทบจะทุกวินาทีนะครับเพื่อนๆและก็ในฝั่งของแผนเทรดนะครับแผนเทรด Margin อัปเดตใน Discord แบบเต็มอิ่มผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะได้สาระความรู้เข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาจอยกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆเพียงแค่กดติดต่อแอดมินที่ Discord ตรงนี้นะครับแล้วกด Open Ticket ตรงนี้นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเองแล้วสอบถามทีมงานได้เลยนะครับเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้ผมก็มองว่า Bitcoin เนี่ยนะครับในสุดสัปดาห์นี้อาจจะเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นได้แต่จะมองโครงสร้างโดยรวมแล้วเนี่ยยังคงมองโอกาสที่จะไปต่อนะครับ target คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะมาอัปเดตแบบเรียลไทม์อีกทีนึงนะครับก็ยังมองโอกาสว่าเอาคอยหลากหลายเหรียญนะครับยังคงมีโอกาสที่จะยังไปต่อได้ก็อดทนถือต่อไปนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ